สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการผู้สนใจและเป็นผู้ที่พร้อมเข้ามาอบรมโครงการ Change to Shift ปรับแผนกลยุทธ์ฝ่าวิกฤตให้กับตนเองและครอบครัวด้วยครับ บางครั้งนะครับเราคงคุยกับตัวเองว่าเรารอดมาได้ยังไงตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณเดือนกรกฎาคม โควิด เป็นคำที่ฮิตที่สุดในโลกนะครับเราในประเทศไทยถือว่าโชคดี ที่มีโควิด สิบเก้า แต่เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่ติดจนกระทั่งติดอันดับโลกเราเป็นประเทศที่รอดครับฉะนั้นวันนี้ท่านที่ยังมานั่งดู การเรียน ดูการสอนของโครงการเราท่านถือว่าเป็นผู้โชคดี มากๆเลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เรามาคุยกันว่าในยุคหลังโควิดหรือเขาเรียกว่ายุค New Normal เราควรจะต้องทำอะไรมีคำคำหนึ่งครับที่ผมอยากจะฝากวันนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ปรับ เราก็อาจจะแพ้หรือตายไปฉะนั้นการปรับเปลี่ยนนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการปรับกลยุทธ์องค์กรหรือธุรกิจเพื่อให้ฝ่าวิกฤตช่วงนี้ไปได้เรามาดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องราวของการเรียนในวิชานี้ครับ เริ่มต้น อันที่หนึ่งก่อนเลย ท่านต้องเข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอในโครงการนี้ครับ Change to Shift เรามีอยู่ห้าโมดูลสำคัญที่ให้ท่านต้องมาเรียนให้ครบทั้งสิบสอง นะครับสิบสองวิชาในห้าโมดูลมีความสำคัญอย่างไรโมดูลแรกๆเราจะเริ่มต้นจากการปรับความคิด ความอ่านวิธีคิดของท่านเพื่อให้ทำแผนให้สำเร็จเราเรียกว่าการทำ brain management เราใช้วิทยากรกูรูระดับประเทศที่ทำงานอยู่ในทั้งต่างประเทศและในประเทศระดับมหภาคเลยนะครับมาสอนท่านให้ท่านเข้าใจ พอท่านเข้าใจท่านจะรู้ว่าเออเราต้องปรับเราต้องดึงข้อมูลอะไรกันเข้ามาจากนั้นเราจะเข้ามาสู่ในตัวที่สองเราเรียกว่า production management หรือ การผลิตการผลิตไม่จำเป็นต้องผลิตที่วัตถุดิบเอามาผลิตเป็นสินค้ามาแปรรูปบางทีเราต้องใช้มนุษย์นะครับคนนะครับ ทำการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพให้เขามาทำงานให้เราในส่วนของการบริการนะครับเมื่อเรามี B คือ brain P คือ production เราจะมาตามตัวที่สามก็คือ capacity capacity คือประสิทธิภาพครับ ประสิทธิภาพของเราคืออะไรครับประสิทธิภาพของเราคือการเพิ่มพลังของพนักงานของทีมงานขององค์กรเราให้มีประสิทธิภาพในการทำรายได้ให้สูงขึ้นนะครับเราจึงเรียกว่า capacity management อันที่สี่มีความสำคัญสูงสุด ในยุคนี้เลยครับเราเรียกกันว่าดิจิทัลครับดิจิทัลคือตลาดทั้งหมดที่เรา เรียกว่าออนไลน์เราเรียกว่า แพลตฟอร์มเราเรียกอะไรต่อมีอะไรที่เขาเรียกกันอยู่ในปัจจุบันเราจะนำวิทยากรที่มีความสามารถมีเป็นกูรูเลยฮะมาสอนท่านให้ทำอย่างไรปรับยังไงมีตัวอย่างอย่างไรแล้วก็มาให้ท่านทำงานได้ และข้อสุดท้ายครับ สำคัญมากครับ เราเรียกมันว่า Risk and Standard Management ตัวนี้ครับเป็นความเสี่ยง ที่จะท่านต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็เอาไปปรับให้เป็นมาตรฐาน และท่านถึงจะรอดได้ ฉะนั้นในกูรูทั้งหมดที่เราดึงมาทั้งหมด สิบสาม ท่าน จะอยู่ภายใต้โมดูลคำว่า B Brain P Production C Capacity D Digital และ R ก็คือ Risk and Standard Management ทั้งหมด ห้า ตัว วิทยากรที่ระดมมาจากสุดยอดนะครับ ชั้นเซียนที่ขับเคลื่อนองค์กรระดับประเทศและต่างประเทศ จะมาสอนท่านใน สิบสาม ท่าน ตามมาติดๆ เรายังมีทีมที่ทำมาอยู่ในแชทบอทอีกประมาณเกือบ สิบ ท่าน รวมกับชุด สิบสาม เข้าไปอยู่ในแชทบอทก็จะตอบคำถามช่วยเหลือท่านทำงานได้ และที่สำคัญที่สุดเรายังมีทีมที่จะลงไปเจาะลึก ถ้าท่านได้เข้ารอบสุดท้ายนะครับ เราจะลงไปช่วยท่านทำงาน ช่วยแก้ปัญหาให้ท่าน ภายในเวลา สอง เดือน ท่านส่งแผนให้เราเรียนครบจบท่านส่งแผนท่านรอดแน่จริงๆ ฉะนั้นเราไปดูกันว่าเราจะทำงานอย่างไรช่วยท่าน ข้อที่หนึ่งเลยครับ วันนี้ผมอยากให้ท่านเริ่มต้นจากการเรียนคอร์สของผมเนี่ย มันมีแผน ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมาเจาะแผนกันลึกๆ แต่วันนี้ท่านต้องเริ่มต้นจากการดู ผังของผมก่อน ง่ายๆนะครับ วันนี้ ท่านวิ่ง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 มา ท่านเจอปัญหาเหมือนขึ้นเขาเลยครับ ปัญหาของท่านคือตัวเงินทุนท่านไม่พอ หมดแน่ๆ ผมท้าเลยวันนี้ทุกคนทุนหมด อันที่สองครับ ท่านมีทรัพย์สินหรือเปล่า ทรัพย์สินของท่านวันนี้อาจจะต้องไปตึงไปจำนำไปทำอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ทรัพย์สินบางอัน มันเป็นหนี้ครับ ก็ไม่ผ่อน มันก็ไม่ต้องผ่อนนะเขาไม่รู้จะเก็บตังค์เรายังไง เพราะเราไม่มี เดี๋ยวเราจะมาว่ากัน ถัดมาตัวที่สามก็คือหนี้สินครับ วันนี้ครับภาครัฐช่วยเราเยอะเลย หก เดือนจากนี้ไปตั้งแต่เดือนมีนาเมษาจนถึงวันนี้กันยาเนี่ย เราไม่ต้องผ่อนหนี้ผ่อนสินเยอะ แสดงเป็นเวลาให้เราหายใจครับ New normal จริงๆครับในชีวิตไม่เคยหยุดหนี้โดยไม่ทนเก็บตังค์ไม่เก็บดอกเบี้ยครับ อันนี้เราจะต้องทำยังไง และอันสุดท้ายสุดคือทีมงานครับ ตัวท่านครอบครัวท่าน พนักงานของท่าน ทั้ง สี่ ตัวนี้จะต้องเอามาเป็นตัวประกอบ เอามาพิจารณาตามระบบที่ผมจะสอนท่าน ไม่งั้นท่านจะไม่สามารถเคลื่อนไปขึ้นไปถูกข้างบนได้ เพราะท่านจะร่วง เพราะท่านจะไม่รอด แต่ถ้าท่านเข้าโครงการ Change to Shift ของเราวันนี้แล้วนะครับ ท่านมีโอกาสรอด รอดอย่างไรครับ เรามาดูตัวถัดไปครับ วันนี้จากแบบสอบถามนะครับที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้ไปเก็บข้อมูลมาในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา พบว่าเรามีข้อมูลน่าสำคัญสำคัญให้พวกท่านได้ศึกษาก่อนเลยครับ แบบสอบถามจากเกือบ หนึ่งพัน คนประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าคน พบว่าประเภทธุรกิจที่มีปัญหาแน่ๆคือ สายการผลิต ตามมาติดๆคือการบริการ แล้วก็ยังตามมาที่การค้า แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนคือธุรกิจพวกอาหารเครื่องดื่มครับ เกษตรแปรรูปครับ โดนเต็มๆไปสองเจ้า บุคลากรในโครงการ ที่ท่านอยู่ในวันนี้ครับท่านมีลูกน้องกี่คนห้า ถึงสิบ หรือบางทีก็ไม่เกินห้ามีอยู่แน่ๆครับเข้ามาแน่นอน แล้วปัญหาก็คือรายได้เขาครับไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อปี ตามมาติดๆคือไม่เกินล้านบาทนี่คือกลุ่มที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมไปเก็บข้อมูลมาให้ ปัญหาที่กระทบแน่ๆเลยครับโควิดบอกเลยครับ รายได้ลด การจ้างงานก็ลดคนตกงานเพียบเลยครับ แล้วสอง sector นะครับที่มีปัญหาในองค์กรธุรกิจของคุณคือ การเงินและการตลาดมาสองอันดับแรก ทีนี้ เราเช็คไปก่อนว่าเขาอยากจะปรับตัวธุรกิจกันไหมอยากครับปรับยังไงครับปรับการดำเนินธุรกิจถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มช่องทางตลาดออนไลน์ให้หน่อยสิหาลูกค้าให้หน่อยครับ หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาให้ แล้วก็มาลดค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตยังดีที่กฟผ.ยังดีที่น้ำก็มาช่วยเราไปนะครับและอื่นๆอีกเป็นรายละเอียดครับ ภาครัฐต้องช่วยเราด้วยการสนับสนุนการเงินนะครับแล้วก็ช่วยหาตลาดให้หน่อยครับสองข้อนี้เป็นอันดับหนึ่ง สองวิ่งมาตลอดพร้อมๆกันฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ท่านได้เห็นว่าเรามีข้อเสนอแนะช่วยท่านได้ทางภาครัฐเองหรือกลุ่มที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยก็คือหาทางสนับสนุนการเงิน ข้อสองคือไปหาตลาดให้หน่อยนะครับภาษีก็เริ่มช่วยแล้วครับลดหย่อนภาษีลดอะไรไปหลายๆอย่างนะครับ ตามมาติดๆข้อสี่ครับ การสนับสนุนเทคโนโลยีก็คือพวกออนไลน์เทคโนโลยีทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้น ฝึกอบรมครับมีสำคัญที่สุดก็คือทำเรื่องของ reskill upskill หรือแม้กระทั่ง new skill วันนี้คนมาเรียนออนไลน์กันเต็มไปหมดเลยครับจะทำยังไงครับเพราะการขายออนไลน์ช่วยให้ท่านลดกาวะการเคลื่อนที่หรือ delivery ก็มากขึ้น สุดท้ายครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมวัตถุดิบการแจกจ่ายอุปกรณ์ต่างๆการช่วยเหลือประชาชนเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งนี้ทั้งหมดแล้ว เราพบว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะคุยกันวันนี้ครับแผนกลยุทธ์ที่จะปรับให้ท่านได้เนี่ย ท่านต้องดูพฤติกรรมผู้บริโภคครับ เขาเปลี่ยนแปลงกันมากเลยครับกว่าครึ่งหนึ่งเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาลดค่าใช้จ่ายของเขาลดการเลือกซื้อสินค้าและซื้อสินค้าที่จำเป็น แผนกลยุทธ์ตรงนี้ต้องตั้งใจดูดีๆครับตามมาติดๆคือการเข้าถึงผู้บริโภคเขาใช้ระบบออนไลน์กับ Delivery เยอะเลย แล้วก็เขาไม่ออกจากบ้านเขากลัวครับฉะนั้นทั้งหมดนี้มันส่งผลถึงตัวท่านเองครับว่าถ้าท่านจะต้องทำแผนกลยุทธ์เพื่อพ้นปัญหาสองเดือนนี้คงไม่หมดปัญหาแล้วครับเพียงแต่ท่านจะทำยังไงให้ท่านพ้นได้นะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าจากตรงนี้เองเนี่ย วิธีทำแผนกลยุทธ์ฝ่าวิกฤต ผมใช้คำว่าฝ่าวิกฤต ไม่ใช่แก้ปัญหาท่านได้หมดนะครับเราจะทุเลาให้ท่านทำอย่างไรครับ ผมมี keyword เรามีคำสำคัญให้ท่านจดจำก่อนนะครับสมมุติว่าท่านจะต้องทำอะไรก็ตามในการทำงานหรือเราเรียกชื่อว่า survival kit แผนเอาตัวรอดให้ได้แผนปรับกลยุทธ์องค์กรหรือธุรกิจเพื่อฝ่าวิกฤตเนี่ยผมเรียกสั้นๆว่าเป็นแผนเอาตัวรอดนะแผนแก้วิกฤตนะหรือภาษาอังกฤษเรียก survival kit ผมให้สูตรท่านอยู่ สี่ ตัวครับ D และ A สาม ตัวครับ มันมีอะไรได้บ้าง ตัวแรกเราเรียกการวินิจฉัยครับ diagnosis นะครับ ตัวที่สองเราเรียกว่าวิเคราะห์ analysis ครับ ตัวที่สามเราเรียกว่าการสังเคราะห์ครับ เริ่มหาตัวเลือกเข้ามา และสุดท้ายก็คือเราจะเริ่มปฏิบัติการ ข้อแรกเลย เมื่อกี้ผมให้ข้อมูลท่านทั้งหมด จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เราดึงข้อมูลมา ตัวท่านเองก็ไปเก็บข้อมูลได้ครับ จากทุกแหล่งข้อมูลที่มีผลกระทบกับองค์กรท่าน เราเรียกว่าท่านต้องไปวินิจฉัยข้อมูลก่อน ไปเก็บข้อมูลทั้งหมดว่ามีผลกระทบอย่างไรเชิงลึกเชิงกว้าง เงินลูกค้าไม่จ่ายหนี้ลูกค้าจะเก็บหนี้หรืออะไรก็ตาม ท่านต้องไปดูมาให้หมด ถ้าท่านดูหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะพบสิ่งดีๆ ก็คือว่า เฮ้ย เรามีข้อมูลแล้ว เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าน่าจะทำอะไร แผ่นที่สองนี้มีความสำคัญคือการวิเคราะห์ครับ เรามาดูกันช้าๆในหน้าจอชัดๆเลยครับ ในกฎข้อที่สองตรงนี้ในแผนแก้วิกฤตนะครับ พบเลยครับว่าถ้าคุณไม่วิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นในองค์กรหรือธุรกิจท่าน มันมีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วต้องเอาไปใส่ไว้ในแผนนะครับ มาดูในตารางของผมดีๆครับ แบ่งเป็นสี่ช่อง แถวบนสุดคือตัวท่านเองกับคนอื่น คนอื่นนับตั้งแต่สมาชิกในครอบครัว พนักงาน คนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ แนวตั้งด้านซ้ายมือที่ท่านเห็น ภายในองค์กรท่านกับธุรกิจท่าน หรือภายนอกองค์กรหรือธุรกิจท่าน เรามาดูอย่างนี้ครับ ถ้าตัวคุณกับภายในธุรกิจมีผลกระทบอะไรก็ตามจากโควิดหลังวิกฤตเนี่ย มันเรียกว่าผลกระทบโดยตรงครับ ท่านต้องคิดดูอะไรที่ผลกระทบโดยตรงครับ ถ้าท่านอยู่ภายในธุรกิจ เราไม่สามารถทำงานได้เพราะพนักงานไม่ออกจากบ้าน อันนี้กระทบโดยตรงแน่ แต่จะแก้ยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน หรือถ้าเป็นคนอื่น แล้วภายในองค์กรมันมีผลกระทบตีกลับก็คือ พนักงานของท่านมีสมาชิกครอบครัวมีอะไรที่ถูกหยุดงานทำงานไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผลกระทบตีกลับคือเขาก็ต้องมาบอกท่านว่าเขาก็หยุดไม่ได้เพราะก็ต้องหารายได้เหมือนกัน อันนี้เป็นผลนะครับ หรือถ้าตัวคุณเองกับภายนอกองค์กรธุรกิจ เราเรียกว่าผลกระทบที่ถาโถมเข้ามาก็คือ ตอนนี้มันมีผลกระทบของคนกลัวไปหมดทั้งประเทศทำงานอะไรไม่ได้ จะต้องไปไหนต้องอยู่อย่างลำบาก จะต้องติดหน้ากากน้องนู่นนี่นั่น อันนี้คือผลกระทบที่มันจะถาโถมเข้ามาหาท่าน แต่อันสุดท้ายครับ คนอื่นหรือภายนอกองค์กรหรือธุรกิจของท่านเลย อันนี้แทบจะไม่เกี่ยวกับท่านเท่าไหร่นะครับ เราจึงใช้มันว่าผลกระทบน้อยนะครับ ทีนี้เราผ่านจากสองกฎมาแล้วนะครับ กฎแรกคือการวินิจฉัย ดึงข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเอามาตั้งรอไว้ มากฎที่สองก็คือเรามาวิเคราะห์ การวิเคราะห์จากตารางที่ผมให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลกระทบโดยตรง ผลกระทบตีกลับ ผลกระทบถาโถม หรือผลกระทบที่น้อย พอเข้ามาสู่กฎที่สามอันนี้สำคัญที่สุด เราจะมาสังเคราะห์ปัจจัยสำคัญขององค์กรหรือธุรกิจของเรา แล้วพิจารณาให้ครบรอบด้านก่อนที่จะใส่ไว้ในแผน อันนี้แหละครับ มันจะมองอยู่จุดสำคัญคือตรงนี้ครับ เรามองระยะเวลาเดือนนะครับ ว่าผลกระทบมันมีระยะสั้นซ้ายสุดเร็วมาเรื่อยๆเร็วมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมาถึงขวาสุด แต่อันที่สำคัญที่สุดคือเราต้องตรวจสอบว่ามันมีความรุนแรงหรือเสียหายกับองค์กรหรือธุรกิจเราไหมนะครับ ท่านก็เทียบแนวตั้ง แล้วก็เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยวางจุดแล้วพลอตเอาไว้ จุดตรงไหนเป็นอย่างไร เช่น ผลกระทบโดยตรงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาแบบเร็วเกิดขึ้นเลย ซ้ายสุดมาไม่เกินเดือนหนึ่งปั้ง แล้วมันกระทบโดยตรงคือผลเสียหายเนี่ยมันยังเบาอยู่ แต่ถ้าลากไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มผลกระทบตีกลับ แล้วมันจะถาโถม จะเห็นว่าผลกระทบน้อยจนถึงวันนี้บางทียังไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าตรงนี้เราเริ่มแก้วิกฤตได้ โดยการทำวินิจฉัยวิเคราะห์และสังเคราะห์นะครับ ท่านก็จะพบข้อดีที่สุดของตรงนี้ก็คือว่า ถ้าเราเอาทั้งหมดมาประมวลในสามกฎแรก แล้วเราเริ่มไปจบที่กฎที่สี่ครับ กฎที่สี่ก็คือการลงมือปฏิบัติ ฉะนั้นแผนที่ผมจะให้ท่านทำตรงนี้ ภาษาอังกฤษเราเรียกแผน Survival Kits คู่มือการเอาตัวรอด แต่ถ้าในโครงการ Change to Shift เราพูดคำว่าแผนปรับองค์กรหรือธุรกิจแก้วิกฤตนะครับ ตรงนี้เองเราจะพบความสำคัญอย่างนี้ครับว่า ในแผนเนี้ยไม่ใช่แผนธุรกิจโดยทั่วไป แล้วก็ไม่ใช่แผนยุทธศาสตร์อะไรด้วย มันเป็นแผนที่ท่านต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับ หาปัญหาให้เจอ ปัญหาที่กระทบจากโควิดในช่วงมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาครับ บอกเราครับ ท่านเจออะไร แก้อย่างไร ไม่ต้องปฏิเสธความรู้สึกนะครับว่าท่านอาจจะทำไม่สำเร็จ ทำมาก่อนครับ ดีกว่าไม่ได้เริ่มครับ ดังนั้นถ้าท่านรู้ว่าท่านต้องทำอะไร ท่านต้องเริ่มจากการทำวินิจฉัยปัญหาเมื่อ หก เดือนที่ผ่านมาก่อน ตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนากรกฎาคือเดือนแห่งความสุขครับ เพราะท่านมีโครงการดีๆ Change to Shift ช่วยท่าน ท่านหยิบเอาทั้งหมดมาวินิจฉัย แล้วรวมมาทั้งหมดก่อนนะครับ ไม่ต้องแยกอันนี้ปัญหาไม่ใช่ เอารวมมาก่อน แล้วท่านค่อยมาอยู่ในช่วงของการทำการวิเคราะห์ ปัญหามีกี่ประเภทที่ผมให้บอกท่านไป แล้วค่อยมาสังเคราะห์ครับ ดูระดับความรุนแรง ดูระดับระยะเวลาของมันนะครับ แล้วเข้ามาข้อสุดท้ายก็คือ เรามาสู่การปฏิบัติก็คือแผนที่ท่านกำลังจะต้องกรอกข้อมูล ใส่ข้อมูลง่ายๆครับ เราใช้ระบบการกรอกที่ท่านสามารถอยู่ที่ไหนโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กท่านกรอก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 เสร็จ เอาความจริงมาใส่ ใส่เสร็จอยากแผนแก้อะไรท่านคิด แล้วท่านส่งมาให้พวกเราเลยครับ เราจะพิจารณาช่วยท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะคุยในระบบแชทบอทได้ ดังนั้นแผนที่ท่านเห็นบนหน้าจอตรงนี้มีความสำคัญครับ มีไม่เกิน สิบสาม หน้าเองครับ ข้อมูลง่ายๆ เอาความรู้สึกท่านมาตอบได้ เอาความจริงจังที่ท่านอยากจะรอดพ้น เชื่อผมเถอะครับ โครงการนี้ Change to Shift ถ้าท่านเรียนให้ครบ สิบสอง โมดูลนะครับ จากอาจารย์สุดยอดทั้ง สิบสาม ท่าน เรียนให้ครบ จบแล้วส่งแผน ท่านรอดจริงๆครับ ผมอยากให้ท่านมาดู detail รายละเอียดกับผมนะครับ จากนี้ไปเราจะเจาะไปที่หน้าจอ ก่อนที่จะเข้าหน้าจอตรงนี้ หวังว่าท่านโหลดนะครับ เปิดหน้าจอไปพร้อมๆกับเรา แผนนี้เปิดไว้ พอท่านฟังผมสอน ท่านก็กรอกหรือจดโน้ตไว้ แล้วก็กรอก ทำให้เสร็จเร็ว แล้วก็ส่งให้เราครับ แล้วเราก็จะเริ่มพิจารณาส่งข้อมูลให้ท่านเข้าระบบแชทบอทเขาสามารถไปถามตอบได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือในขณะเดียวกันท่านสงสัยอะไร ท่านทิ้งไว้หรือจดโน้ตไว้ เราจะคัดตัวปัญหาที่สุดของท่าน แล้วช่วยท่านในองค์ความรู้รวมๆได้ครับ เราไปดูรายละเอียดของแผนด้วยกันครับ Change to Shift ครับ เรียนให้ครบจบส่งแผนรอดแน่นอน เพราะเรามีกลเม็ดเด็ดพรายดีๆครับ เพราะเราเรียกมันว่ากลยุทธ์ D A A ครับ D ย่อมาจาก Diagnosis ครับ ท่านต้องวินิจฉัย หาปัญหาทั้งหมดให้เจอ ตามมาติดๆครับ A ที่ สอง เราเรียก Analysis ครับ วิเคราะห์สิครับ วิเคราะห์ปัญหาแยกเป็นช่องๆ แยกเป็นกล่องๆ แล้วก็เข้าไปแก้มัน แล้วเราใช้ตัว A ตัวที่ สาม ครับ เราเรียกมันว่า A Alternative ครับ หาสังเคราะห์ให้มันเจอว่าตัวไหนคือปัญหาอย่างไร แล้วไปแก้เร็วสุดแก้เลย ช้าหน่อยค่อยๆแก้ หรือยาวไปก็ต้องแก้อยู่ดี เพราะสุดท้ายท่านต้องทำ A ตัวสุดท้ายของเราคือ Action ครับทำทันทีครับ ปล่อยไว้ไม่รอดแน่ ฉะนั้นเรามาเรียนกันวันนี้ เรายังมีโมดูลให้เรียนถึง สิบสอง โมดูลนะครับ ใน ห้า หมวดสำคัญของเรา B P C D และ R Change to Shift ครับ เรียนให้ครบจบส่งแผนรอดแน่นอน เชื่อผม